สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราช่อง MayyaBee Channel นะคะ วันนี้พวกเรามาตลาดต้นไม้เมืองพัทยากันค่ะ
ครับ เราจะมาตามหาต้นไม้สไตล์มินิมอลกันครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นพวกต้นไทรใบสักต้นมอนสเตอร่าเนาะที่รักเนาะ
ใช่เพราะเลี้ยงง่ายด้วย
ก็จะมาแบบพอดีย้ายบ้านนะคะ จะมีที่วางสองที่
อืม
ใช่ เราก็เลยมาหาดูกัน ไปดูกันค่ะ
ไปกันครับ
นี่ไงที่รักมอนสเตอร่า
มันใหญ่นะ
นี่ไงลองดูมีต้นเล็กๆไหม
สวัสดีครับ
เออนี่ไงไฟใบสักก็มี
นี่จำได้น้องเขามีอยู่ต้นเล็กๆน่ะ
เออเอาร้านนี้ไงไฟใบสัก
เออน่ะก็มีน่ารักอยู่
อืม ให้ที่รักดูเอาต้นไหน
เอออุ้ยทรงนี้สวย นี่ฟูเชียว
เออเออเอา
เออทรงนี้สวยอ่ะลองยกขึ้นมาดู
มีต้นไหนมั่งมีต้น
อ่ะยกให้ดู
อืม
เออสวยนะ
ใช่สวย
เออสวยวางก่อนหนัก
ใส่ไม่จะมีใบเล็กกับใบใหญ่ค่ะพี่
ครับ
เอาใบเล็กเนาะ
เอาใบเล็กเออเอาขอดูต้นกลางหน่อย
ต้นนี้ใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ครับ
ใช่
สวยไหม
สวยไหม
เพราะว่าเดี๋ยวให้น้องเขาเปลี่ยนกระถางให้ด้วยซื้อกระถางน้องเขาด้วย
อืม
เวลาเราปีนเราเสียบไม้นิดน้อยก็รู้ตรงแล้วค่ะพี่เพราะว่า
อืมอันนี้เลี้ยงในบ้านได้เลยเนาะ
เลี้ยงในบ้านได้เลยค่ะ
เออได้อยู่อะไรเงี้ย
ขอเวลาพี่ช้อปปิ้ง1 ชั่วโมงได้ไหม
โอ้โหชั่วโมงหนึ่ง
ไม่รีบน้องคิมตามเลยเดี๋ยวพี่ไปเดินอย่างอื่นก่อนก็ได้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปเดินดูเล่นอย่างอื่นก่อน
จ้าเออใบนั้นเท่าไหร่นะน้องคิม
อันนี้ 80พร้อมจานจ้ะ
เดี๋ยวมาเอา
อ่าโอเค
อันนี้60พร้อมจาน
โอเคจ้า
จ้าจ้างั้นเดี๋ยวพี่มาเนาะ
อุดหนุนน้องมั่ง
ใช่แล้วไม้น้องเขาสวยจริง
วันนี้เราไม่ได้แวะร้านกุหลาบนะคะมีกุหลาบมาเยอะเหมือนเดิม
อืม จะลองดูไหมจ๊ะ
ไม่ดูแล้วได้มาเยอะแล้ว
ไม่ดูเนาะอืม นี่น่ารัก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 
อันนี้กระถางสวย มีกล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แบบนี้100
นี่สวยต้นนี้
ต้นอะไร
ต้นหน้าวัวไง
ตายไปแล้วไงเราเลี้ยงตายไปแล้วไง
แต่ว่าพันธุ์มัน เออพันธุ์เลี้ยง
กล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
ต้นเขาไม่แข็งแรงหรอกเขาไม่เลี้ยงตายมาทำไง
สวย
ไม่แข็งโป๊กมันต้องไปนะ
หืม
นะต้นหน้าไปสวย สวยด้วยแข็งแรงแน่นอน
อืม ซื้อแก้วนะแก้วสายพันธุ์นี้ไปปลูกใหม่ไหมที่บ้านตาย
ขนาดมันเขาก็เหลืองเห็นไหมที่รักมันไม่ตายตอนเช้ารดน้ำเขาเจออะไรรู้ป่ะ
ฮะ อ๋อ
โผล่หน่อใหม่มาแล้วไม่ตายหรอกมันอืด
เหรอ เลี้ยงอะโลคาเซียไม่ได้นะคะเลี้ยงยังไงก็ตายจ้ะ
งงเนาะ
ร้านนี้ต้นอะไรอ่ะ
เออแปลกมีดอกด้วยนะ
ต้นมะเขือปะ
เออคล้ายๆมะเขือ
เฮ้ยต้นอะไรนะ นะ ดูลูกมันดีเนี่ย
ใช่ เหมือนมะเขือเลยอ่ะ
ไม่ใช่ต้นอะไร
ต้องถามเขาไม่รู้ดูดอกใหญ่มากอ่ะ
ดอกเบลอเลย
ไม่มีดอกดกเลย
ร้านนี้ก็ขายกล้วยไม้
เออต้นไม้ร้านนี้สวยนะเราได้สองต้นนะ
ได้ไปสองต้นของร้านเนี้ย
เออตรงแบบว่าฟอร์มมาอ๋อน้องเขานี่หว่าใส่ลงมอสสวย
ร้านนี้คุณลุงก็มาขายประจำนะคะขายต้น
ใช่ลงมอสสวยเชียว
บอนไซ
เออลงบอนไซสวย
ชอบมีกล้วยมาขาย
เออตั้งไว้อย่างนี้สวยดีนะ เนี่ย เออต้องมันไม้เนี่ยสวยใช่ แต่จริงเป็นหินเผือก
คุณลุงวันนี้ไม่มีกล้วยมาขายเหรอ
นี่ไงกล้วย
กล้วย กล้วยหมดแล้วครับ อาทิตย์หน้ามีกล้วยน้ำว้า
หมดแล้ว เหรอ
กล้วยน้ำว้าอร่อยมาก
เดี๋ยวผมมาอาทิตย์หน้า
สุกแล้วมันฟูออกส้มเปลือกออกส้มแล้วก็เนื้อมันอร่อยมากฟูอร่อย
เดี๋ยวที่
มาอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ
กล้วยหอมนี่ว่าจะเดี๋ยวจะลองปลูกเป็น ปริมาณสักหน่อยนึง
อันนี้ลุงปลูกเองเลยเหรอ
เออ
ปลูกเอง
อ๋อดีดีจะได้มาอุดหนุน
ปลูกไว้แค่ 10-20 ต้น 20-20 ต้น
ครับ ดีดีเดี๋ยวมาอุดหนุนนะครับ
เพราะแต่รอบหน้ามันมีน้ำว้าสองเครือเพราะมันหมดรุ่นเนี่ยมันปลูกคู่กับทุเรียนมันจะ
ไปหนูรอน้ำว้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามานี่ขายตุ๊กตา
อ๋อตุ๊กตาใส่สวน วันนี้เราก็ได้กระถางแบบเล็กๆไป สีไม่สวย
เออช่างมองเหมือนเขาเลยเนี่ย
อืม
เอาไหม
ทรงมันไม่สวยนะ
หืม
ทรงไม่สวยอ่ะ เออแต่ว่าเป็นดอกสวยมาก
อืม
มันปลูกง่ายด้วยอยากเห็น
เลี้ยงง่ายดีนะไม่ต้องรดน้ำเลย
อยากเห็นชมตรงไหนอ่ะ
ยาบิล่าเหรอ
อยากชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบแต่ที่เราไม่ชอบใบมันอะ
ไม่ชอบใบเหมือนกะหล่ำปีหรือผักกะหล่ำปีนะไม่รู้แต่ว่าดอกมันสวยดูดิ
อืม สวยมากอะ
เออยาบิล่าสวยเนาะ
เอาไหม
เอาอยู่นะ ต้นนี้แพงก็ยาบิล่า
ไฮเดรนเยียเต็มเลยที่ร้อยเนี่ย
ยังไม่ออกดอกเลย
เขาอยากได้ชวนชมมากกว่า
ของได้อย่างชอบดอกไม่มีชมเหรอ
เห็นไหมพี่ยังชี้เลย
อืม
ชวนชมน่ะ
ทรงมันไม่สวย
เขาไม่สวยเหรอ
ทรงที่สวยต้องเป็นทรงบ้านเราที่มันออกมาแล้วก็แผ่ออกมา เพราะนี่มันแบบขึ้นมาเฉย
ที่ร้านนี่ไงชวนชมจิ๋ว
<laughs>
จิ๋วสุดละอันเนี้ย
เออมีดอกด้วยนะ
เออน่ารักนะ
แต่ใบเราจิ๋วกว่า
เนี่ย
มีดอกด้วยดูดิดอกสีขาว
อืม
น่ารักเชียวเล็กๆเองอะ
เป็นชั้นๆที่บ้านเราสีอะไรที่รัก
ที่บ้านเราสี สีส้มๆชมพูชมพูอะ
ไม่ชอบดอกอันนี้มากกว่า
ดอกไหน
เนี่ย
อันนี้เหรอ
ดอกมันแน่น ดอกมันแน่นกว่า เชื่อว่าไงอะ
อืมกำลังตูมอยู่ด้วย เออใช่ดูดอกดูเด็ดูแข็งแรงกว่า
ใช่มันดูแข็งแล้วดอกแข็งๆแล้วแต่อันเนี้ยมันกีบดอกมันจะอ่อนๆแล้วร่วงบานไม่นานอ่ะ
อ่าอันนี้ก็ได้ ใช่ใช่ ถูกเพราะชอบดอก
บานไม่นานก็ร่วงอ่ะ
ชอบดอกอย่างนี้มากกว่า
ใช่แต่เนี้ยดอกอันเนี้ยแบบ
แต่ดูก่อน
มันอยู่ได้นาน
มีของแถมหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปพ่นยาเลยคราวนี้
อืม
ไปพ่นกันไว้ก่อน
มีเพี้ย เพี้ยแถมมาปะ
อันนี้ไม่เอาอ่ะใช่ดอกกีบดอกเขาไม่ชอบ
ใช่กีบดอกมัน เอาต้นนี้แหละเนาะ
อ่า
สวย
เอาต้นนี้ต้นหนึ่ง
เดินเพลินเลยที่รักดูกลับมามืดเลย
เออใช่มืดแล้วเนี่ยเขาบอก
<chuckles>
ให้ไปแค่ชั่วโมงเดียวนะ <chuckles>
ดูยังไม่ใส่ถุงเลยให้พี่ดูก่อนโอเคไหม
อ๋อ
อ๋อดีขอบคุณครับ
พี่บอกโอเคแล้วหนูก็ใส่ถุงเลย
ไหนดูดี
ไปเดินเล่นเกินชั่วโมงเลยเนี่ย
เออน้องคิมให้เดินชั่วโมงเดียว
เดินเพลินไง
พี่เกินชั่วโมงเลยนะ
ลืมไปเลย เจอแล้วเดี๋ยวน้องคิมบอกว่า
โอเค สวย
สองคนที่ถือกลับบ้านไปหรือเปล่า โอ้ยสวยน้องคิม
หนู กะว่าจะห่อให้แต่บอกให้พี่มาดูก่อนสวย
สวยสวย
ไม่สวยตรงไหนลูกแก่ให้
สวยเลย
โอเค
น้องคิมเอากระถางอีกชุดหนึ่ง
ชุดไหนพี่
ชุดเล็ก
ชุดเล็กโอเค
แต่ว่าอุดหนุนแต่ร้านน้องคิมนั่นแหละ
ได้พี่ขอบคุณค่ะ
ไม่เราไม่ได้อุดหนุนหลายทีแล้วไง
จ้า
ใช่อยากซื้อต้นไม้ก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยน
เพราะว่า
ไม่กล้าห่อด้วยให้พี่ดูก่อน
เออขอบคุณมาก
บ้าซื้อแต่กุหลาบตอนเนี้ย
<laughs>
ก็เลยตรงไปกุหลาบอย่างเดียวเลย
กุหลาบเลี้ยงง่ายนะพี่
วันนี้กุหลาบเต็มบ้านเลยน้องคิม
กุหลาบเลี้ยงง่ายนะพี่เลี้ยงง่าย
ก็ พวกเพลี้ยอะไรอะไรพวกเนี้ย
จะมียากสุดก็คือไอ้ตรงเพลี้ยกับไอ้ไรแดงอะนะน้องคิม
อืม
แต่ก็ control อยู่ ฉีดน้ำยา
หนูก็ชอบ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเลี้ยงยากไงพอเลี้ยงไปเออชอบอะกุหลาบ
มันก็ไม่ได้มันก็
ก็ไม่ได้ยากไม่ง่ายนะอยู่ที่
มันยากตรงไอ้พวกแมลงอะไรพวกแมลงอ่ะ
ต้องใส่ใจอ่ะ เออใช่
พี่ซื้อน้ำส้มควันไม้เอามาผสมกันฉีดนะพี่
เออใช่
อ๋อน้ำส้มควัน
ใช่เห็นมี
น้ำส้มควันไม้
ไม้
คนบอกหลายคนแล้วนะ
กันแมลง
เพราะว่ามันเป็นชีวภาพ
กันแมลงกันหนอนพี่ ลูกขวดสีแดงๆมือหนูวางไว้โต๊ะพี่
อ๋อน้ำส้มควันไม้นะ
เอามาให้ลูกค้าดูให้ลูกค้า
เออนี่ไง ส้มควันไม้นี้
น้ำส้มควันไม้พี่เอาไปผสมเลยแต่ช่วยได้100%ไหมไม่ถึงนะพี่
ไม่ร้อยอืม
ช่วยได้ประมาณ60-70% ถ้า80%ไปเถอะ
ต้องสารเคมีเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่เลย <laughs> สารเคมี
เพราะตอนแรกพี่ก็ใช้ซันไลท์ฉีดอะสารแบบไม่อยากใช้สารเคมีไงแต่ว่า
ทำไรเหรอ
มันเอาไม่อยู่เพราะว่ามันระบาดเต็มสวนอะก็เลยต้องใช้ไอ้อะบาแบคติน
อ๋อ
อยู่เลยแต่ไม่ค่อยอยากใช้น้องคิมเพราะมันกลิ่นแรงมากเลยอะเหม็น
ใช่
สารเคมีอ่ะต้องปิดหน้าปิดอะไรด
อันตราย
ใช่ใช่
ใช่
ี
ใช่ต้องใส่ถุงมือนะพี่
แล้วพี่เลี้ยงแมวด้วยไงไม่อยากฉีดบ่อย
เวลาพี่ใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่ถุงมือเหมือนกันนะ
ๆอืม
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรต้องใส่ถุงมือพี่ไม่ได้
โอเค
อันนี้วางนอนที่หลังรถได้เนาะ
ได้มาสองต้นครบ
โอ้ได้สองต้นแล้ว
แถมกุหลาบอีกหนึ่งต้น
mission complete
<laughs>